สวัสดีครับ วันนี้มาส่งมอบครับผม อีกคันครับ 5040D ครับผม อ๋อรุ่นนี้กำลังขายดีครับ 40แรงม้าครับผม ก็วันนี้มาส่งที่ขอนแก่นครับผมบ้านฝางนะครับอำเภอบ้านฝางบ้านปากช่องนะครับ นะครับ 5040D นะครับ อันนี้ ลูกค้าดาว 50% นะครับ เอาแค่ ตัวรถใบมีดผานนะครับ อุปกรณ์2อย่างครับผม นะครับ ก็ดาว 50% ครับฟรีดอกเบี้ย2ปีนะครับ ก็ใช้เงินรับรถอยู่ 300,000 นะครับ 31,000 บาทนะครับผมนะครับ 50% ไม่มีคนค้ำนะครับ แล้วก็ฟรีดอกเบี้ย2ปีนะครับผม โอ้สวยๆเลยครับผม อันนี้ใบมีดนาซาครับ40แรงครับผม มีนาซาแล้วก็จะมีผานขุดมันนะครับ ผานขุดมัน อันนี้ได้เวทถ่วงล้ออยู่แล้วนะครับผมนะครับมีนะครับ ต่อด้ามต่อใบมีดนะครับใส่ให้ใหม่นะครับแล้วก็ด้ามต่อผานนะครับให้ใหม่เลย นะครับสูงสวยนะครับ ต่อเครื่อง 2,900 ซีซีครับไม่มีเทอร์โบนะครับ อาทิตย์นี้ส่ง3คันแล้วครับ40แรงนะครับอันนี้ผ่าน5ไป24นิ้วนะครับ ของ TT First นะครับ เนี่ยตั้งมาให้เรียบร้อยครับพร้อมใช้งานนะครับ ก่อน้ำมันก็ได้เยอะครับเกือบครึ่งถัง ได้ครับน้ำมัน ครึ่งถัง นะครับ ก็ เช็คเรียบร้อยครับ แล้วก็จะมีผานขุดมันนะครับที่ลูกค้าให้ บิ๊กเอ็มซื้อมาให้ครับผมนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับผานขุดมันนะครับ ก็ลูกค้าเอามาใช้ ทำงานไร่มันนะครับแล้วก็ไร่นานะครับเป็นหลัก นะครับแล้วก็พืชผสมนะครับพวกอ้อยพวก ข้าวโพดนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมนะครับ ออกสวยๆครับผมนะครับ ลูกค้าไม่มีเลิกครับผมเอาเลิกสะดวกนะครับ40แรงครับ 50% ฟรีดอกเบี้ย2ปีครับก็ ฟรีดอกเบี้ยก็2ปีก็ปีละ50,000ครับผมนะครับที่ลูกค้าต้องชำระนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ปีละ70,000นะครับ70,000นี่คือ5ปีนะครับลูกค้าเอา5ปี นะครับฟรีดอก2ปี นะครับ ไฟสปอตไลท์ LED 2ดวงครับผมสว่างครับผม สว่างสว่างเลย นะครับมีผ้าซิ่งด้วยนะครับผ้า เครื่องนิ่มๆครับรถใหม่ นะครับรถใหม่นิ่มๆเลยนะครับ ไฟสปอตไลท์ เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งาน เดี๋ยวพามา เดี๋ยวลองเปิดไฟสปอตไลท์ดูครับ สว่างครับสว่าง ก็มีไฟ daylight นะครับ คันใหญ่ครับผม
ที่โตเท่าใดล่ะ
อันนี้ครับคันใหญ่นะครับคันนี้
บ่
ใหญ่ครับผมมาส่งบ้านผมกับคันใหญ่
พี่ก็เลย พี่ก็ว่าบ่มักก็ตามเพิ่น
ครับ
พี่หาเงินเองดอกน้องดอกสองคน
<laughs> ครับผม
บ่ได้มาหาซอยดอกผู้เฒ่าเพิ่นบ่มักนำเพิ่นว่ามันแพงหน่อย
ครับคันใหญ่อยู่พี่แพงอยู่ลูกค้าผมไปล่องไงมือน่ะแพงอยู่
บ่เพิ่นก็ว่าอยู่ผู้เพิ่นที่ผู้ที่เพิ่นนั่นซื้อคูโบที่เพิ่นนั่นเจ้าของรถคูโบต้าเขาเจ้าว่ามันก็ซ้ำ50แล้วคูโบต้าเพิ่นก็ว่า
ครับ โอ้ใหญ่กว่าครับสูงกว่าอีก
แม่นบ่นี่ยังเพราะแต่ว่าถ้าเราซื้อ50แล้วมันก็เพิ่มเงินขึ้นอีกซื่อ
เนี่ยอันนี้เป็นผานขุดมันครับ ผานไถมันนะครับผานไถหัวมันนะครับ อันนี้จาน24ครับจาน24นิ้วนะครับ ราคา 11,000 บาทนะครับผม นี่ใส่40แรงครับ ใหญ่นะครับ เหล็กก็ใหญ่ เดี๋ยวผม โอ้ยหนักเลย ถึงแล้ว ถึงแค่นี้ 1 2 3 ครับ ประมาณนี้ครับเอาเดี๋ยวเจอกันหน้าบ้านครับผม เนี่ย ก็เดี๋ยวสอนพี่แกขับนะครับผม นะครับก็ผานขุดมันก็ราคา 11,000 ครับ ประมาณนี้ครับผมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากได้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับผม นะครับติดต่อได้ที่นะครับผม080นะครับ282 9258นะครับ หรือ add ไลน์นะครับตามเบอร์โทรได้เลยนะครับผม นะครับ สอบถามนะครับรถมือหนึ่งมือสองนะครับ แต่40แรงมือสองยังไม่มีนะครับ <laughs> เพราะว่ารถเพิ่งเปิดตัวออกมานะครับ ก็ ถ้ามีก็มี36 50นะครับแต่รถใหม่ก็ราคาคุ้มนะครับ40แรงนะครับ ขายดีมากนะครับ ส่ง3คันแล้วครับอาทิตย์นี้40แรงครับ ก็วันต่อวันนะครับ ประมาณนี้ครับผมนะครับสำหรับยังไงก็ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวไปเซ็น สัญญาก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมก็มาที่หน้าผมนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม จบคลิปนี้นะครับผมนะครับสวัสดีครับ